เอ๊ะ ทำไร
เด็ดดอกกัญชา
เฮ้ยผมมีอะไรจะถาม
ว่า
เป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะ
อยากรู้อุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่
อยากรู้ว่าหมดกี่แสนกี่หมื่นใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวพาไปดู ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังอยากรู้แนวไหนก่อนไม่ว่าจะเป็นด้านขี่มอไซค์หรือว่าจะเป็นแนว
อืม
vlog อ่ะ
นะต้องเรามันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนเอาขี่มอเตอร์ไซค์เลย
อ่าขี่มอไซค์ใช่ไหมพี่ต้องบอกว่าในสมัยที่พี่ทำคลิป ยูทูป ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ย GoPro ที่ออกมาใหม่ก็คือจะเป็น GoPro ห้า ทีนี้ GoPro ห้า เนี่ยมันราคาสูงไว้ตาล
อืม
ทีนี้พี่ก็เลยพยายามหาทางเลือกก็คือไปซื้อกล้องยี่ห้ออื่นมาก็เลยไปเอากล้องยี่ห้ออื่นมาคือบางยี่ห้อนะคืออันนี้บอกจากประสบการณ์ตรงนะครับบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ่อรองรับ
อืม
สี่ เค ก็จริง
อ่าใช่
รองรับการสั่นก็จริงนะครับแต่ว่าผมได้ลองมาแล้วผมว่าของ GoPro นี่แหละน่าจะเป็นรุ่นที่
น่าจะจบแล้ว
เหมาะมากอืมเหมาะมากสำหรับการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าของ
จบสุด เออเหมาะเหมาะ อืม
GoPro เนี่ยการสั่นค่อนข้างจะดีภาพค่อนข้างจะสมจริง
ใช่
อีกอย่างสำหรับ GoPro เนี่ยเลนส์วายค่อนข้างจะกว้างนะครับทุกคนทำให้เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกล้องจะเห็นบริเวณมือแล้วก็เห็นท้องฟ้าเห็นถนนเนี่ยได้กว้างมาก
กว้าง อืมกว้างกว้างใช่
ก็เลยเป็นกล้องที่เหมาะมากสำหรับการที่เราเอาไปติดหมวกแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับแต่อย่างนี้เว้ยบางตาลด้วยความที่มันใหม่
ครับ อ่า
ในช่วงนั้น GoPro ห้า ออกมาแต่ GoPro ห้า
อืม
เนี่ยไอ้รูเสียบมันเนี่ย
นะมีตัวอย่างไหม
มันเป็นแบบ Type C ทีนี้มันไม่มีไมค์ยี่ห้อไหนที่สามารถเสียบไมค์ได้เลย
อ๋อเพราะส่วนมากมันเป็นแจ็คไม่แบบแจ็คกลม
มันก็เลยจะต้องมีตัวแปลงครับทุกคนนี่สำหรับคนที่ใช้ GoPro ห้า หก เจ็ด แปด จนถึง สิบเอ็ด สิบสองก็แล้วแต่นะครับมันจะต้องมีตัวแปลงก็คืออะแดปเตอร์
ๆตัวแปลง อะแดปเตอร์ตัวแปลงใหม่
ยี่ห้อ GoPro ใช่ครับบางทาง
ของโกของ GoPro เลย
ใช่ตอนนั้นไม่มี
บง ตอนนั้นไม่มีด้วย
ต้องสั่งจากต่างประเทศสมัยนั้น สองพันสี่ สมัยนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึงสองพัน
อืม
ตัวนี้จำเป็นจะต้องมีมากนะครับพอใช้ GoPro ห้า เล่าอีกปรากฏว่าเกิดเสียงช็อต
ไม่จบอีก
ไม่จบอีกก็ต้องหาไมค์ที่มันดีๆซึ่งไมค์ในประเทศไทยเนี่ยโหมันมันหายากเหรอบางตาล
อืม หาดีๆอืม
ไมค์ในประเทศไทยเนี่ยราคาถูกก็จริงแต่ว่าเสียงที่ได้มาเนี่ยมันจะไม่ใสมันจะรู้สึกว่าอู้อู้เสียงอู้อู้อ่า
อืม
ก็เลยไปซื้อไมค์จากเว็บ Amazon มานะครับก็จะเป็นอันนี้ราคาก็แพงอีกมันจะมีพวกภาษีพวกค่าขนส่ง
เย็ด นำเข้าไงไม่นำเข้า
ใช่อันเดียวเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
โหโหไอเส้นเนี้ยนะ
เออโคตรแพง
ไหนเราลองแกะนี้ดูได้ไหมมันจะมันจะดูพรีเมียมไหม
<laughs> นี่ถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ยนายมะขามไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรนะคือแบบ inbox มาถามส่วนตัวดีกว่าใน Facebook นายมะขาม
ฝากซื้อได้ใช่แต่แบบคิดราคาเพิ่มไปนิดหน่อยเอาไม่ใช่
ใช่ คือบางทีเนี่ยถ้าถ้าเราบอกไปในตอนนี้เนี่ยแปะลิงก์ไปเผื่อว่าลิงก์เนี่ยของสินค้าเขาจะหมดครับ
โอ้ย อ่าอันนี้อันนี้คือเอาไว้ห่อ
นี่มัน ถ้ามันไม่มีฟองน้ำหุ้มเนี่ยเสียงเราจะพุบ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 เวลาเราออกกองพานเนี่ยพุบพุบ
ไม่ เออใช่ใช่เหมือนไม่สายลับเลยว่ะ
ไมค์เป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอ
อุ้ยหนังแล้วเนี่ยเป็นเหล็กเลยอ่ะ
เออนี่อันนี้อันนี้ใช้ดี
ของดีของดีของดี
ผมใช้อันนี้มาประมาณ
ใช่
สี่ ปีละ GoPro ห้า มันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของเสียงช็อตอีก
อ่าเสียงชัด
พี่ก็เลยจะต้องซื้อ GoPro หก มาทีนี้อัพเป็น
มา
GoPro หก ซึ่งตอนนี้เนี่ยให้บังหลีมไปใช้อยู่ GoPro หก นี่ใช้ดีมากใช้มาประมาณ สาม ปี
สามปีเลย GoPro คือจบแล้วตอนนั้นคิดว่าจบแล้ว
เออ จบเลย เรารู้สึกว่าเออได้ภาพที่ชัดได้เสียงที่คมโอเคเลยนะครับ ทุกคนเวลาไปไหนเราก็จะไปกันเราไม่ทิ้งกันเห็นไหมเป็นแบบเป็นระเบียบฟันปลา ตอนนั้นเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่หลักร้อย
อ่า
sub
ใช่
จนถึงล้าน sub ก็ยังใช้ GoPro หก เราทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ที่แพงเลย
แพง
ส่วนใหญ่นี่ก็คือเราต้องเน้นในเรื่องของคอนเทนต์นะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยเป็นตัวเสริม
เออ
พอใช้ GoPro หก ทีนี้อยากได้กล้องดิจิตอลเพราะรู้สึกว่าเวลาเราไปถ่าย vlog เนี่ยเราจะเอา
วีล็อก
GoPro ไปถ่ายหน้าคนเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าคนจะดำหรือว่านำ GoPro ไปรีวิวก็ไม่เหมาะ แต่มะขามก็เลยไปซื้อกล้องโซนี่จำรุ่นไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันจะมี Beauty Blogger ใช้ในการรีวิว เยอะอ่าก็เลยตกหลุมพรางไปซื้อมา
อืม
ปรากฏว่าภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างจะเหลืองเวนจริงๆ แล้วก็
ติดเหลืองอีก
เสียบไมค์หัวกล้องไม่ได้นะ
อ๋อเสียไม่ได้อีก
ใช่มันคือมันเป็นรุ่นต่ำๆอ่ะแต่เราก็อยากซื้อมาราคาประมาณ สองหมื่น กว่า
โหโหสองหมื่น
ใช้กล้องโซนี่มาประมาณเดือน สอง เดือนนะครับ ก็เลยอัพเป็นนี่เป็นกล้อง Canon นะครับ เอ็ม ห้าสิบ อ่า ตัวนี้
อืมเอ็มห้าสิบ
โอเคมากใช่บางตาล
อืม
ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโหมดที่ทำให้หน้าเนียน แล้วก็มีการสั่นในตัวนิดหน่อย ที่สำคัญคือมันสามารถเสียบไมค์หัวกล้องได้นะครับ
อ่า
อ่าไมค์หัวกล้องมีประโยชน์ยังไง เวลาเราไปถ่ายในสถานที่ที่แบบมีทะเล มีรถสัญจรไปมา ถ้าเราไม่มีไมค์เราอาศัยเสียงที่ได้จากตัวกล้องเนี่ย มันจะดูดเสียงไม่ดีทีนี้มันจะมีเสียงรบกวนเยอะ
อ่ะ รูมันเล็ก
ไมค์ที่นายมะขามใช้ก็จะเป็นไมค์อันนี้
นี่ เนี่ยหัวกล้อง
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มึงเสียบอันนี้คือแบบกล้องหนักมากเลยนะ
พี่ได้รับบทมาเป็นผู้ร้าย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
นี่มันเป็นไมค์ shotgun
อันนี้ ไม่ชัดกัน
ใช่ มันก็คือจะเป็นไมค์ที่ใช้สำหรับเสียบหัวกล้องอ่า
อ่าเสียบเลย
ซึ่งจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของโบย่านะครับ แต่ว่าอันเก่าที่นายมะขามใช้ก็จะเป็นยี่ห้อโรสแล้วก็จะมีสายแจ็คนะครับ ต่อเข้ากล้องอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอีกตรงที่ว่าเวลาเราถ่ายรีวิวของกินหรือว่าถ่ายในสถานที่แบบคนเยอะเนี่ย มันจะดูดเสียงทั้งหมดเลย
อืมดูดรอบหมดเลย
ใช่ดูดรอบข้างเลย เราก็เลยจะเป็นจะต้องใช้ไมค์ไวเลสอ่า
ไม่ไวเลส
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่อันนี้ไม่ไวเลส
ก็คือจะดูดเสียงเราเนี่ยอย่างดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปช่องกิน
ใช่
หรือว่าคนที่รีวิวรถในนอกสถานที่เนี่ย
อืม เนี่ย
ถ้าใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยดีมาก
เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้ไหม
เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ได้ มันจะดังแบบนี้ เสียงมันจะชัดมากก็จะใช้เป็นตัวรับตัวนี้นะครับเสียบไปที่หัวกล้องอันนี้คือตัวรับสัญญาณนะครับส่วนที่อยู่ที่บางตาลกับตัวของผมเนี่ยก็คือจะเป็นตัวส่งสัญญาณ
อ่า ใช่
เวลาเราพูดออกไปเนี่ยตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณเสียงเข้าไปที่ตัวรับ
ใช่
ตัวรับก็จะดูดเข้ากล้อง
ใช่
อ่าทีนี้เสียงกับภาพก็จะประกอบกันก็ได้เป็นคลิป
ใช่ แล้วก็คนดูน่าจะงง
อืม
ว่าไอตัวรับสัญญาณมันอยู่นี่
อ่า
แล้วแล้วที่ใช้อยู่ตอนนี้มันจะใช้ได้ยังไงตัวรับสัญญาณอยู่นี่
อ่า
อยากจะบอกว่ามันมีตัวรับสัญญาณอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ไว้เสียบกับโทรศัพท์
ใช
คือตัวนั้นอะที่อยู่ข้างๆอะที่อยู่ข้างคนดูอะ
่ ขึ้นภาพไปดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้อยู่
ใช้อยู่
อันนี้ใช้สำหรับกล้องดิจิตอลแต่ถ้าเป็นมือถือมันจะต้องใช้ตัวรับสัญญาณอีกตัวหนึ่งต้องซื้อเพิ่มอีกประมาณ สี่พันสองร้อย บาท สามชิ้นนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะถ้าซื้อสำหรับมือถือก็เพิ่มอีก สี่พันสองร้อย
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้องที่ใช้สำหรับถ่าย Vlog นะครับพอเวลาผ่านไปอยากจะใช้เป็น GoPro อีกก็เลยยืม GoPro เจ็ด ของรุ่นน้องมา
อืมหอยต้าแหละพูดไปเลยเออ
ของไอ้ต้า ไปถ่ายที่รู้สึกว่าจะเป็นการล่องแก่ง
ล่องแก่งใช่
ใช่
รอบก่อนไปล่องแก่ง
ใช่ก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือเรือเนี่ยพลิกเลยทำให้กล้องของน้องต้าเนี่ยเสียนะครับเพราะว่าจมน้ำก็จะเป็นตัวนี้แหละนี่ก็จะเป็น GoPro เจ็ด
ไปยืมเข้ามาแล้วทำของเขาพัง
ใช่นายมะขามก็เลยต้องซื้อ GoPro เจ็ด อันใหม่ให้ต้าแล้วก็ซื้อ GoPro เจ็ด ให้ตัวเองอีกตัวหนึ่งใช่
ให้ตัวเอง double เลย
นี่ก็จะเป็นอันนี้ของนายมะขามอันนี้ของต้า
อันนี้ยังใช้ได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ใช้ได้อยู่ซื้อมาสองตัว
ทำไมต้องซื้อมาสองตัว
ซื้อไอ้ต้าตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อไอ้พี่ตัวหนึ่งส่วนของต้าอันนี้เสียก็คือทิ้งไว้บ้านพี่
อ๋ออันนี้คือเสียแล้ว
ใช่
โอ้
มึงอย่าทิ้งสิสำหรับผมนะผมแนะนำเป็น GoPro หก เจ็ด แปด อ่าเพราะว่าขนาดมันค่อนข้างจะเท่ากันนะครับแล้วก็
ใช่อุปกรณ์อ่ะ
แบตเตอรี่ใช่อุปกรณ์แบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ก็ใช้ได้เหมือนกันอ่าแบตเตอรี่ถ้าเป็นของแท้ก็ราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับก็ราคาประมาณสามร้อยห้าสิบส่วนตัวผมก็คือผมจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นเพราะว่าเวลาผมถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยผมถ่ายถ่ายประมาณโอ้หกเจ็ดก้อนอ่ะ
ก็บอกเขาไปด้วยล่ะว่าชอบเอาแบตเตอรี่ไปชอบซักผ้า
ใช่แล้วเวลาพอพาไปเยอะๆแบตเตอรี่ก็จะใส่กระเป๋ากางเกงไว้แล้วก็เอากางเกงเนี่ยไปซักพังทุกที
แล้วก็พังทุกรอบแล้วสั่งใหม่ทุกรอบแบตอ่ะ
พอเวลาผ่านไปอยากจะลอง GoPro เก้า ของบางตาล GoPro เก้า นี่ผมบอกเลยว่าเป็นกล้องที่ภาพชัดโคตรๆเลยตอนนี้มันมี GoPro ถึง GoPro สิบเอ็ด ใช่ไหม
ก็บอสิบเอ็ดแล้วใช่
อ่าแต่สำหรับของผมได้ลอง GoPro เก้า นี่คือแบบภาพชัดมากแล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ย
อุดมาก
ทีนี้สำหรับการขับขี่มอเตอร์ไซค์บางคนจะเคยเห็นคลิปที่เป็นมุมมองเกม
เออ
อ่า
ผมมองแบบเห็นรอบรอบเลย
ตัวนั้นก็จะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับกล้องอะไรตัน
อินสตู
Insta
อ๋ออินสตา
สามหกศูนย์ วัน เอ็กซ์ ทู นะครับรุ่น วัน เอ็กซ์ ทู นะครับแล้วเวลาใช้เราก็จะเอาอันเนี้ย ติดกับไม้เซลฟี่แล้วก็ไปติดกับ
เข็มขัด
ทีนี้บางคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วพี่มะขามแล้วมันจะหมุนยังไงมันจะโฟกัสจุดจุดไหน
เออ ไออันนี้คือเขาถามมันทุกคนเลยนะเขาถามบ่อยมาก
ใช่ คือภาพที่ได้มาเนี่ยมันจะเหมือนภาพที่อยู่ในอวกาศคือแบบจะลอยเคว้งคว้างไม่รู้จะไปทางไหนดี
เป็นวงกลมเลย เป็นวงกลมเลยเห็นหมดเลย
ใช่แต่ว่าเวลาเราจะมาโฟกัสว่าจะให้หมุนตรงจุดไหนเนี่ยเราจะต้องเอาวิดีโอเนี่ยเข้าผ่านแอปก่อน
อืม
แล้วก็ render ออกมาให้เป็นวิดีโอเมื่อได้วิดีโอออกมาเราก็เอามาตัดต่อรวมกับเสียงรวมกับภาพอื่นๆที่ได้จากกล้องตัวอื่นนะครับมันก็จะยุ่งยากขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่ามันก็จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ถ่าย
ใช่ ใช่ คือ ใช่
vlog แล้วก็อยากจะมีกล้องตัวเดียว
ใช่
เดินถือไปเรื่อยๆแล้วก็คุยไปเรื่อยๆ
อ่า เคยเห็นในคลิปใน TikTok บ้างที่เขาคาบกันอ่ะคาบแล้วแบบเป็นเบลดอ่ะเนี่ยกล้องตัวนี้แหละ
เออ ตัวนี้แหละเออนะครับอันนี้คือกล้อง
ใช่
Insta สามหกศูนย์นายมะขามก็มีอยู่สองตัวรู้สึกว่าราคาตัวละประมาณ
สองตัว
หมื่นสี่พัน ในเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะขาดไม่ได้ก็คือหมวกกันน็อก
อืม เน็ก
หมวกกันน็อกใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้มีที่ปิดคางตรงนี้ เพราะว่ามันช่วยตัดลมได้ดีมากนะครับจากนั้นเราก็เอาไมโครโฟนอันนี้ยัดไปใต้นวมของหมวกกันน็อกแล้วก็ห้อยไว้นี่เห็นไหมนี่นี่เอาหลุดแล้วอ่านี่ห้อยไว้แล้วก็ยัดไปข้างใน
ใช่
อ่า จากนั้นเราก็เอา GoPro เนี่ยเสียบเข้าไปเราจะต้องทำฐาน GoPro นะครับซึ่งใครที่อยากทราบวิธีการทำฐาน GoPro การติดกล้องที่หมวกเนี่ยก็ไปลองดูใน ยูทูบ นะครับมีสอนเยอะแยะ
นึกว่าจะสอน
ไม่สอนเพราะว่ามันจะยาวเกินไปครับพอติดกล้องปุ๊บเราก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์นี่เสียบอะแดปเตอร์เสร็จเราก็ต้องเอาไมค์ที่อยู่ในหมวกเนี่ย
นี่ มันจะอะแดปเตอร์อีกที
นี่ เสียบอะแดปเตอร์อีกทีมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องย่อมมีอุปสรรคใช่ไหม ในเมื่อเราติดกล้องแบบนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาเวลาเราติดฝนหรือว่าเล่นสงกรานต์นะครับฝนสาดเข้ามาก็จะมีโอกาสที่น้ำจะเข้ากล้องพอดีบังหลีมมาเอากล้อง
ใช่ เป็นเรื่อง
GoPro หก มาให้นะครับ
อ่าบางหลีขับรถมาจากหาดใหญ่อะทุกคนเอา GoPro มาให้ดูอ่ะ
<laughs> นี่เห็นไหมอุปกรณ์ GoPro ในมะขามมีโคตรเยอะ
อันนี้คือใส่เคส
ใช่อ่ะทีนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับทีนี้ก็จะมาในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้นอกเหนือจากนั้นเป็น accessory บางคนจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ
อืม วีล็อก ใช่
อย่างเช่นเวลานายมะขามไปรีวิว สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวไกลๆอยากจะรีวิวการขับขี่ที่แบบเป็นมุมอื่นๆก็จะใช้เป็นโดรนนะครับ
อืม อืม โดรน ต้องมีใบอนุญาตด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับผม โดรนอันนี้ก็จะเป็น Mavic Air ทู นะครับเป็นของ ดี เจ ไอ นะครับก็ทั้งรีโมททั้งตัวโดรนทั้งแบตเตอรี่ทั้งใบพัดเนี่ย
ใช่
เป็นเซ็ต combo นะครับราคาประมาณ
อืม
สามหมื่นหกพัน ก็จะต้องมีใบอนุญาตในการบินโดรนนะครับแล้วก็ควรศึกษาก่อนเวลาบินนะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่พอเราถ่ายคลิปไปนานๆนะครับคลิปของเรามันก็ย่อมมีหลากหลายมากขึ้นเราก็เลยจะไม่อยากพกอุปกรณ์เหล่านี้เหล่านี้
ใช่
คือรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับมัน
เยอะเยอะใช่
มันมันมีปริมาณมาก
อืมมาก
มันหนักด้วยนะครับมันหนักอืมมันหนักนี่พี่เริ่มหนักเราก็เลยคิดวิธีว่าเฮ้ยถ้าเราไปนอกสถานที่เนี่ยเราอยากจะรีวิวอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องพกอุปกรณ์อะไรบ้างนายมะขามก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามีอุปกรณ์แค่ตัวสองตัวก็พอหนึ่งก็คือจะเป็นกล้องโทรศัพท์
หนักหนัก โทรศัพท์ โทรศัพท์
พาโทรศัพท์นี่แหละ
โทรศัพท์เครื่องเดียว
ใช่ตอนนี้ก็จะใช้เป็นอะไรนะ
iPhone สิบสาม Pro
iPhone สิบสาม Pro นะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือไมค์
ใช่
อันนี้อันที่สองแล้วปกติสองตัวนี้ก็สามารถถ่ายคลิปได้แล้ว
ใช่
แต่ถ้าอยากให้มันมือโปรอยากจะถ่ายคลิปรถที่มันสวยๆเราก็จำเป็นจะต้องมีกันสั่น
อืม กันสั่น
iPhone สิบสาม Pro ว่านิ่งแล้วนะครับแต่พอมาใช้กับตัวกันสั่นนะครับก็จะนิ่งกว่าตัวนี้เป็นของ
อืม
ดี เจ ไอ เหมือนกันนะครับแบรนด์เดียวกับโดรน
ย่อเดียวกับโดรนเลย
นะครับนี่วิธีการใช้ก็กดค้างไว้นะครับทีนี้มันก็จะผงกขึ้นมา
ว้ามันหมุนเองเลย
เออหมุนเองเอ้หมุนเอ็ง
เย ดเย็ด
นี่ ปุ๊บ อ่ะนี่ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ นี่
ทำไมบ้านรกจังอะ
โคตรลุกเลยเห็นไหมก็จะนิ่งก็จะ smooth เวลาเราจะก้มเวลาเราจะเงยมันก็จะแบบ smooth มากนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบควบคุมไม่ค่อยเป็น นะครับเพราะว่ามือจะต้องอ่อนช้อยนิดนึงนี่
ใช่ แรกๆผมใช้งงนะโอ้โหมันมันยากนะ
อืม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ไอ้กิ่งไม้เนี่ยนะไอ้กิ่งไม้เนี่ยนะ
เออกิ่งไม้เนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาทเออราคาแพงมากนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับน้องๆหรือว่ามือใหม่ที่อยากจะทำ ยูทูป อ่าสไตล์การขับขี่มอเตอร์ไซค์
อืม ใช่
นะครับสิ่งที่ควรมีบางตาแนะนำหน่อยเป็นกล้องอะไร
ถ้าราคาไม่สูงมากก็ GoPro เจ็ดถึงแปด
อ่าหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
อ่าประมาณนั้นนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามือใหม่เนี่ยเราซื้อตัวที่มันถูกๆก่อนซื้อมือสองมานะครับประมาณหกถึงเจ็ดพัน
อืม หาได้ในกลุ่ม GoPro
นะครับ ใช่แล้วก็นี่มี
อะแดปเตอร์
มีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็จะต้องมี
ไม่
ไมค์นะครับอ่า
แค่นี้แหละ
สามสิ่งนะครับ
หลักๆเลย
ใช่ ส่วนสาย Vlog นะครับสิ่งที่ควรมีคุณใช้กล้องมือถือของคุณก็ได้
กล้องมันพัฒนาไปไกลแล้ว
เออจะใช้เป็น Android หรือว่าจะใช้เป็น iPhone ก็ได้
ใช่
นะครับสิ่งที่ควรมีนะครับเป็นไมค์
ไม่นี่ไวเลส
นะครับ
ไม่ไวเลส
ใช่เพราะบางทีบางสถานการณ์เนี่ยถ้าคุณไปถ่ายในที่คนเยอะเนี่ยเสียงรบกวนมันจะเข้าเยอะมากแล้วทีนี้เวลาคุณเอามาตัดต่อเนี่ยคุณจะรู้สึกรำคาญมาก
ใช่ แบบเสียงอุ้งงิ้งอุ้งงิ้งอุ้ยตรงนี้ต้องตัดออกทั้งๆที่เราแบบอยากได้ช็อตนี้แต่ว่าเสียงอย่างอื่นเข้ามาโอ้ขัดใจ
อืม ใช่คุณจะตัดต่อไม่มีความสุขและคุณอาจจะทิ้งคลิปนั้นไปเลย
ใช่
เรื่องเสียงนี่สำคัญมากเลยนะสำหรับ ยูทูบ เนี่ยก็จะต้องมีไมค์แล้วก็จะต้องมีอะแดปเตอร์ที่เสียบมือถือก็ประมาณ สี่พันสองร้อย บาท
อืม
นะครับผมมีประมาณนี้พอสำหรับมือใหม่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะขนาดนี้นี่ที่ผมลงทุนไปเนี่ยมากกว่าหนึ่งแสนนะครับ
ใช่ คือเอามาลอง
ใช่
กว่าจะจบ
โอ้โหกว่าจะจบนี่หมดเป็นแสนบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยผมรอให้อุปกรณ์พร้อมก่อนดีกว่าแล้วค่อยถ่ายผมรอซื้อนู่นซื้อนี่ให้มันครบก่อนดีกว่าแล้วก็ถ่าย
อืม อืม
พอเอาเข้าจริงเนี่ยพออุปกรณ์ครบเรานึกคอนเทนต์ไม่ออก
ถ่ายอะไรดีวะก็แค่เหน็บกล้องแล้วก็ขับรถไปก็มันก็ไม่มีอะไรก็แค่ขับรถ
เออ ใช่มันจะต้องแบบคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับยูทูบเบอร์
ใช่
นะครับก็อุปกรณ์ไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะนะครับถ้ามีกำลังทรัพย์สร้างรายได้เมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อนะครับเราจะต้องใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ซื้อของพวกนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยนะมันเป็นของที่สามารถต่อยอดได้นะครับวันหนึ่งเรามีสปอนเซอร์เข้ามาสปอนเซอร์งานเดียวก็สามารถซื้อกล้องตัวนี้ได้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ถ้าใครที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรอยากจะซื้ออุปกรณ์พวกนี้ตรงลิงก์ไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวนายมะขามจะมาตอบนะครับเพราะว่าถ้ามาบอกตรงนี้ก็บอกไม่หมดนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์พอสมควรนะบางตาลนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้นายมะขามแล้วก็บางตาลลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ